ต้นมันที่ตัดมาที่ไหน
ที่ ไม่ผมไปจับที่ตอเลยครับ ตอเลยครับ
ที่ไหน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 
อำเภอ ที่ประจันตคาม
อ๋อประจันตคามยังมีเหรอ
เขาไปฝังตัววันที่หกครับเพราะว่าเราทราบข่าวว่าเขาจะเข้าก็ไปฝังตัวที่หก
ถามเลยครับ
คือไอ้ที่จับเนี่ยเป็นการ ทำงานร่วมกันนะครับของกรมอุทยาน ครับกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ โดยเฉพาะในพื้นที่ของสภ.ประจันตคามของที่ปราจีนบุรีนะครับในการที่จะ รวมกำลังกันรวมทั้งทหารและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการเข้าไปจับจับกลุ่มแล้วก็ยึดไม้ไม้พยุงตรงนี้ได้ทั้งหมดจำนวน ยี่สิบ ประมาณ
สองสองคดีเนี่ย ยี่ยี่สิบสามท่อนหมด
ยี่สิบสามท่อนนะฮะประมาณสาม สามโลสามลูกบาศก์เมตรนะครับมูลค่าเบื้องต้นนี่ประมาณสองล้านกว่าบาทแต่ถ้าออกไปต่างประเทศนี่มูลค่าเยอะมี มูลค่าสูงมากนะครับตรงนี้เขาเป็นที่ต้องการและเป็นไม้เนื้อดีนะครับไม้เป็นไม้ที่มีอายุไม่ต่ำกว่าร้อยปีนะครับจากการประเมินของทางกรมอุทยาน
อย่างไม้ล็อตนี้เนี่ยจะนำส่งออกที่ไหนคะจาก
คือแนวทางเนี่ยคือลงจะมีสองสองเส้นทางนะครับเส้นทางหนึ่งจะออกไปไปลงที่ข้ามทางแม่น้ำโขงครับอาจจะไปลงที่ มุกดาหารนะครับแล้วก็อาจจะล่องขึ้นไป ถึงเมืองเลยนะครับแล้วข้ามเข้ามาข้างไทยแล้วหรือไม่จะออกไปเลยออกไปทางฝั่งลาวนะครับแต่ขณะเดียวกันอาจถ้าเข้าทางท่าลี่เนี่ยอาจจะวนมาอีกทีนะครับวนมาอีกทีแล้วไปขึ้นทางเหนือ นะครับที่เชียงแสน
ตลาดไม้พะยูงที่ จากในไทยฝากไปตลาดที่ไหนบ้าง
เออตลาดหมายถึงบริเวณที่ถูกตัด
หมายถึงว่าที่ที่เอาไปเอาไปขาย
เอาไปขายคือตอนนี้เรา อาจจะระบุให้ชัดเจนแน่นอนไม่ได้นะครับแต่ความต้องการของไม้พะยูงนี้เป็นไม้ที่มีความต้องการเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะใน ประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ยและก็เป็นไม้ที่มีมูลค่าค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นการต้องการเนี่ยเขาต้องการมากและขณะเดียวกันผู้ที่ลักลอบตัดไม้ก็ ทำอยู่ตลอดเวลาครับเพราะการควบคุมต้องทำพร้อมกันไม่ว่าจะเป็นของตำรวจหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็ในส่วนของภาคประชาชนด้วยต้องช่วยกัน
ค่ะ อย่างกรณีไม้ยี่สิบสามตอนนี้เราจับได้พอที่เราจับจับคนตัดได้ไหมหรือว่าเป็นนายทุน
จะจะหาได้พร้อมอุปกรณ์เลื่อยโซ่ยนต์นี่ฮะสองสองตัวแล้วก็เราจับได้ทั้งหมดสิบสามคน
สามแต่เป็นเป็นคนงานตัดเลยใช่ไหมคะ
ถ้า
เป็นเป็นเป็นมือเลื่อยเลยครับมือเลื่อยมือขน
ค่ะบ่อยครั้งที่เราตัดจับไม้พะยูงได้แต่เราก็จับในสภาพไม้ที่ตัดแล้วหรือกำลังขนเนี่ยโอกาสที่เราจะจับเป็นนายทุนอย่างเงี้ยมันมันมันมีให้เห็นไหมคะ
ก็คือตรงนี้เราต้องขยายผลอยู่แล้วนะครับตรงนี้เพราะว่าผมได้กำชับโดยเฉพาะตามยุทธการของเราเนี่ยเราดำเนินการที่จะต้องขยายผลให้ผู้ที่อยู่เบื้องหลังในทุนผู้ให้การสนับสนุนนะครับและต้องทำให้ได้ถึงหน่วยงานในพื้นที่ที่แก้ไขพื้นที่ที่เฝ้าระวังนี่ต้องได้อย่างน้อยไม่ต่ำกว่า ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เราลงไปดูทีว่าเราจะทำยังไงถึงจะขยายผลที่ผู้ที่ อยู่เบื้องหลังเนี่ยให้ให้ได้ ดำเนินการอย่างจริงจัง
สูง